ฝนสิตกก็ได้ลูก ว่าฝนสิตกแล้วว่ะ ขุดจุลอขุดจุจี้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งฝนสิตกล่ะ ไปตั้งเล่อนางเฮินโคกบ่ ฮะ ทักทายสบายดี พายกระบุงกระตาเฮาโคกเฮาป่าพี่น้อง หากบหากินก่อน ยังไม่มีแนวกินแรง <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อ ฟ้ากระดังแหละ ฟ้ากระดังแหละ จักสิแม่นไหลอัน ไหลสิฮอดเมื่อยามเลอเนาะยานฟ้าดังฝนสิตกแล้วนี่ ตอนเช้าบัดนี้มีเวลาขึ้น ตอนเช้าไม่มีเวลาขึ้นไหล ทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง ทุกคน ขอบใจหลายๆเด้อที่เฮามา อ่ารับชมเนาะ ไปขุดจะลอกกับลูกสาวลา จะเบิ่ง นี่เห็นบ่ ไปกับลูก นี่เสื้อลูก
พูดแม่จะ
เออ ได้จากโตเลย ติดปิดปตีนมันนะ ฮะ
ปิดเลย
ตีนมันได้ปะ เสียงฟาดหูแม่ได้
อยู่คนละพันกัน ก็พูดได้ไง
อาหารแรง อาหารแรงพี่น้อง อ่า ไปเลาะบางเฮ็ดนำบ่ลูก เฮ็ดนครนี่ได้สักหาอะไรเฮ็ดนครนะ อืมฝากระดังพ่อฝา เอ้าเพิ่นน่ะปะโตบ่น่ะ เด้บ่ได้งูเพิ่นมานำน่ะ หากินแรงพี่น้อง อันนี้แหละกับข้าวกับข้าวแรงเนาะอันนี้เนาะ <laughs> ทักทายสบายดี ทักทายสบายดี ปิตินำแล้วแม่ลูกมันก็อ้อแล้วแบบนี้เนาะ
ฮะ ปิดแล้วโอ้ย
อู้อู้อู้
อย่าบ้านมันไม่ได้เริ่ม
ฟ้าดัง ฟ้าดังแห้ง มาแล้วแต่จะครบไม่ครบมันลงมาตั้งหน้าก็ปลาไก่มันไปเบิ่งก่อน มีเฮ็ดอะไรบ่โง่น่ะ บ่ว่าหน้าเขาลุงอันไหนเดสามาและ หน้าเขาลุงเนตรนี่ ป้าผาดังเลย ฟ้ามาเริ่มมานาง
อืม
อู้